ที่ดินตำบลนาจำปาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์มากกว่า 700 ไร่จำนวน 36 ครัวเรือน สปก.ได้จัดที่ดินให้กับเกษตรกรตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์จัดสรรให้ใหม่ครัวเรือนละ 2 ไร่ 2 งาน ที่ดินดังกล่าวได้มาจากการยึดคืนจากนายทุนโดยการเพิกถอนสิทธิ์ของเกษตรกรที่ขายที่ดินที่ออกสปก. 4-01 แล้วให้กับนายทุนเพื่อนำพื้นที่ทั้งหมดมาจัดการให้กับเกษตรกรผู้ไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยในระบบสหกรณ์ ทั้งนี้เมื่อสปก.ได้จัดที่ดินให้แก่เกษตรกรได้แล้วสปก.จะมีการตรวจสอบด้วย
เราก็จะมีกระบวนการตรวจสอบการเปลี่ยนมือของเกษตรกรและการทำประโยชน์ของเกษตรกร โดยใช้ทั้งระบบภาคพื้นดิน แล้วก็ระบบภาพถ่ายทางอากาศ เราก็ตรวจสอบพบว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่จัดให้เกิดเกษตรกรไปหมดแล้ว แต่เมื่อจากสภาพภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยที่ปรากฏออกมาเนี่ยพบว่ามันมีการทำประโยชน์เป็นการปลูกยูคาเต็มพื้นที่ แล้วก็ปลูกอย่างเป็นระบบ ซึ่งข้อสันนิษฐานของเราว่าจะถูก ยึดถือโดยนายทุน เราก็ส่งข้อมูลมาที่จังหวัดเพื่อให้ตรวจสอบ พบว่า นายทุนรายเนี่ยได้กว้านซื้อที่จากเกษตรกรไปหมดแล้ว โดยเฉพาะหลักฐานการเสียภาษีท้องที่เนี่ยนายทุนคนนี้จะเป็นคนไปชำระแทนเจ้าของที่ทั้งหมด จากนั้นเราก็เมื่อเราได้พบหลักฐานชัดเจนก็ได้ประสานกับทางกองกำลังคสช.ในจังหวัด แล้วก็ทางฝ่ายปกครองเข้าไปกดดัน ปรากฏว่าเจ้าของที่เขายอมคืนที่มาให้เราจำนวน700กว่าไร่เศษนะครับ ทำให้เราได้ที่ดินมานี้เพื่อมาจัดให้เกษตรกร
พื้นที่2 ไร่ 2 งานแบ่งเป็นที่อยู่อาศัย เล้าไก่ บ่อกบ บ่อปลา1 งาน ที่เหลือเป็นแปลงผักปลูกต้นไม้ และมีพื้นที่ส่วนกลางให้เกษตรกรทั้งหมดได้ปลูกผักด้วย ส่วนเพิงหลังนี้เป็นคอกวัวจากธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรตามแนวพระราชดำริ ให้เกษตรกรได้สับเปลี่ยนเลี้ยงดู สำหรับพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เน้นการทำปศุสัตว์มากกว่าการปลูกพืช เพื่อเป็นการสร้างรายได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว
คือเราตั้งใจเราว่าหวังนะครับแล้วก็ฟังความคิดเห็นของพี่น้อง ชาวบ้านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เขาว่าต้องการจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านปศุสัตว์ คือให้เขาได้เลี้ยง เลี้ยงวัวนะครับเป็นอาชีพหลักนะครับเมื่อการเลี้ยงวัวเนี่ยต้องใช้ระยะเวลายาวเราจะใช้ระยะเวลานานมากเพราะฉะนั้นในช่วงที่เขาจะวัวกว่าวัวจะเติบโตกว่าวัวจะ ไปแปรรูปขายหรือขายได้ต่างๆเนี่ยจะมีรายได้ขึ้นมาต้องใช้เวลา 2-3 ปีเพราะฉะนั้นชาวบ้านจะต้องกินอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นก็การปลูกผักปลูกหญ้าปลูกเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงหมูอยู่หลังครัวเรือนหลังบ้านตัวเองเนี่ยก็มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นว่าเราจะจัดที่ให้ประมาณ2 ไร่ครึ่งนะครับเป็นที่อยู่อาศัยพร้อมกับทำ อาชีพเสริมในช่วงที่ยังไม่ดำเนินการ
ปัญหาหลักของที่แห่งนี้คือปริมาณน้ำ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเร่งสำรวจและแก้ปัญหา จากแผนที่น้ำบาดาลพบว่ามีน้ำบาดาลที่เพียงพอต่อการเกษตรและกินใช้ ลึกอยู่ลงไปประมาณ 100-150 เมตร เมื่อรวมกับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ จึงทำให้ชาวบ้านได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ในการดำเนินการในโครงจัดที่ดินให้แก่ราษฎรในโครงการนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงต่างๆ เป็นอย่างดี เช่นกระทรวงมหาดไทย ทางจังหวัดก็ได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินการโครงการนี้เป็นอย่างดีมาเป็นลำดับ ในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยก็ได้สนับสนุน ในการจัดหาแหล่งน้ำมาเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภค พื้นที่นี้เราจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยประกอบอาชีพปศุสัตว์เป็นหลัก ทางกรมปศุสัตว์นี่ก็ได้สนับสนุนโคจากธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริเนี่ยให้แก่เกษตรกรในพื้นที่นี้ เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพปศุสัตว์นะครับ ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ย ก็ได้มาให้ความร่วมมือในการ จัดตั้งสหกรณ์ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเนื่องจากที่ดินบริเวณเนี่ยขาดความอุดมสมบูรณ์ เราจำเป็นต้องขอได้รับการบูรณาการจากกรมพัฒนาที่ดินมาช่วยเหลือในด้านการปรับปรุงบำรุงดิน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
พื้นที่สปก.จังหวัดกาฬสินธุ์มากกว่า 800 ไร่ แบ่งเป็นแปลงใหญ่ 3 แปลง ส่วนที่ติดถนน 289 ไร่ จัดสรรเป็นที่อยู่อาศัย เดิมพื้นที่นี้ปลูกยูคาลิปตัส ขณะนี้กำลังพัฒนาที่ดินขยายพื้นที่ รองรับเกษตรกรให้มากเพียงพอมากกว่า 90 ครัวเรือน นอกจากนี้ในส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 เป็นแปลงรวมเพื่อปลูกหญ้าและเลี้ยงวัว กว่าที่เกษตรกรแต่ละรายจะได้รับสิทธิประโยชน์นี้ ลำดับแรกต้องผ่านการเสนอชื่อไปยังผู้ใหญ่บ้าน พร้อมกับเอกสารและข้อมูลในบางส่วน จนผ่านการคัดเลือก มีการสัมภาษณ์ และประกาศรายชื่อ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 1 เดือน
ก็ตอนแรกก็นึกว่า จะว่าได้เอ้ยก็ลองไปเมืองเทื่อได้จังซี่มั้งครับ ก็คิดในใจว่าเฮ้ยสิได้บ่น้อเขาว่าบ่ได้ มาบ่ได้ก็ลองไปซะก่อน แต่สรุปแล้วก็ได้ ก็ดีใจ ดีใจแบบ บอกบ่ถูกเดะว่าความรู้สึกนี่มันเป็นจั่งใด เพราะว่า ในชีวิตนี่ยังบ่มีที่เป็นของตัวเอง ซึ่งแบบว่า มันอาจจะยังบ่แม่นของเจ้าของก็จริง แต่ว่าเราอยากมาเฮ็ด อยากมาปลูกจั่งซี้แหมครับ
การได้เป็นเจ้าของที่ดิน และได้รับความรู้จากหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ดีขึ้น คือความภาคภูมิใจในการสร้างชีวิตให้ลูกหลานได้มีสินทรัพย์เพื่อทำกิน
อยากให้ลูกมาเห็นอยู่ค่ะ อยากให้ลูกมาเห็น พื้นที่ที่แม่ พยายามอยากให้มันเป็น พื้นที่สีเขียวพร้อมเนาะ ก็อยากให้เป็นสมบัติของลูกต่อไป ก็อยากให้ ลูกภูมิใจนำแม่พร้อม <laughs> เพราะว่าแม่อายุป่านนี้แล้วเนาะ ก็ถือว่า เขาไปเครื่องคนแล้วบ่ล่ะเสียให้เฮารวยเฮาบ่รวยหรอกคันรวยเฮารวยแล้ว ก็ มีที่ดินแค่นี้ล่ะ ก็อยากให้เป็นมรดกของลูก ต่อไป
โครงการนี้จะช่วยให้เกษตรกรในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีที่อยู่อาศัย มีที่ดินทำกิน และมีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ต่ำกว่าปีละ 30,000 บาทต่อคนต่อปี ตามข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของครัวเรือน เพื่อให้เกษตรกรหลุดพ้นจากความยากจน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขที่ยั่งยืน ตามนโยบายของรัฐบาล